เคยคิดไหมคะว่าชีวิตของเราค่ะเต็มไปด้วยหนี้ที่เราเลือกเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถนะคะ ซึ่งเป็นหนี้จากการที่เรายอมรับและวางแผนนั่นเอง แต่จะมีอีกหนี้อีกประเภทหนึ่งซึ่งไม่มีใครอยากเจอนั่นก็คือหนี้จากการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ หากเราใช้ชีวิตอย่างปกติอยู่จู่ๆค่ะ ก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคสมอง ซึ่งนำมาเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลที่สูงมากๆ และผลที่กระทบตามมานั่นคือ รายได้เราลดลงค่ะ ค่าใช้จ่ายกลับเพิ่มมากขึ้น นี่แหละค่ะที่เราต้องวางแผนประกันสุขภาพและโรคร้ายแรง ซึ่งไม่ใช่ประกันทั่วไปนะคะ แต่ต้องครอบคลุมเกี่ยวกับโรคร้ายแรง ดังนั้นนะคะการมีประกันโรคร้ายแรงไม่ใช่แค่เกราะป้องกันนะคะ แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเราและครอบครัวของเราด้วยนั่นเองค่ะ อย่าปล่อยให้โชคชะตาเล่นงานนะคะ วางแผนตั้งแต่วันนี้เพื่อความมั่นคงสำหรับพรุ่งนี้ ประกันที่ใช่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะคะ แต่เป็นเกราะป้องกันชีวิตของเรา จากหนี้ที่เราไม่ได้อยากเลือกนั่นเองค่ะ ประกันโรคร้ายแรงนะคะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดใต้โพสต์เลยค่ะ